หลายคนนะครับอาจจะเคยเห็นเห็ดในโรงเรือนของเรานะครับที่มีรูปทรงแปลกๆนะครับบางดอกนะครับอาจจะบิดบิดเบี้ยวๆหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรนะครับเห็ดที่เกิดมามีหน้าตาแปลกๆนะครับมักจะมีผลมาจากโรงเรือนนะครับที่มีอากาศถ่ายเทไม่เหมาะสมนะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าเห็ดเนี่ยมันเหมือนพืชนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าพืชเนี่ยเขาจะดูดเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปนะครับแล้วก็คายออกมาเป็นออกซิเจนนะครับนี่คือการหายใจของพืชนะครับแต่ว่าเห็ดเนี่ยเขาสลับกันครับเห็ดเนี่ยนะครับเขาใช้ออกซิเจนนะครับในการสร้างดอกของเขานะครับเสร็จแล้วก็คายออกมาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเหมือนมนุษย์เราเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าโรงเรือนไหนนะครับที่มีรูปทรงของดอกเห็ดที่ออกมานะครับมีลักษณะผิดแปลกนะครับคืออาจจะบิดเบี้ยวงุ้มงอสีซีดนะครับให้สังเกตนะครับว่าในโรงเรือนของเราเนี่ยมีปริมาณคาร์บอนมากเกินไปหรือเปล่านะครับถ้ามันมีปริมาณคาร์บอนมากเกินไปเราจำเป็นจะต้องเปิดสแลนนะครับช่วยนะครับอาจจะเป็นช่วงเช้านะครับหรือช่วงเย็นที่ไม่มีแดดอาจจะเปิดไว้สักครั้งละครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อเป็นการระบายหรือไม่ก็ลองเปิดหัวจั่วทางด้านบนนะครับเพื่อให้มีอากาศภายนอกนะครับเข้ามานะครับพัดเข้ามาหมุนเวียนเอาคาร์บอนไดออกไซด์ที่เห็ดนะครับหายใจออกนะครับเอาออกไปบ้างนะครับมันจะได้ไม่สะสมนะถ้าโรงเรือนมีคาร์บอนมากเท่าไหร่นะครับลักษณะรูปทรงของเห็ดก็จะผิดเพี้ยนมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ค่าของคาร์บอนไดออกไซด์ที่เหมาะสมนะครับของโรงเรือนเพาะเห็ดคือต้องน้อยกว่า 1,000 ppm นะครับแล้วเราจะรู้ได้ไงนะครับว่ามันน้อยกว่าหรือไม่นะครับเดี๋ยวนี้ง่ายครับมีเครื่องมือวัดนะครับใช้เครื่องมือเข้าไปตั้งนะครับมันจะเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับนะครับว่าปริมาณคาร์บอนในโรงเรือนเราเนี่ยมีมากหรือน้อยแค่ไหนนะครับถ้าปริมาณคาร์บอนมีเกินมากกว่า 1,000 ppm นะครับเราจำเป็นที่จะต้องเปิดระบายนะครับเพื่อให้ออกซิเจนเข้ามานะครับทดแทนคาร์บอนไดออกไซด์ในโรงเพื่อป้องกันรูปทรงเห็ดและก็การเจริญเติบโตของเห็ดนะครับไม่ให้มันผิดเพี้ยนไปนะครับใครนะครับที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าใครอยากได้ก็กดที่ลิงก์เดี๋ยวผมจะติดตะกร้าไว้ให้นะครับใช้งานง่ายครับเอาไปไว้ในโรงเรือนเราอ่านค่าแล้วเราก็รู้เลยนะครับว่าปริมาณคาร์บอนนะครับในโรงเรือนเรานะครับเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเห็ดหรือไม่เห็ดเราจะโตดีไม่ดีนะครับอยู่ที่อากาศแล้วก็โรงเรือนเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากที่เราจะต้องใส่ใจนะครับฝากไว้นะครับเห็ดไม่เหมือนพืชนะไปก่อนครับ